ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ 52 ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในเทปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้น ในศึกใหญ่ประจำเดือนนี้จากทางสมาคม WWE อย่างศึก Clash at the Castle 2022 ค่ะ ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยเราถึงได้ปล่อยเทปรายการ Wrestling Mode แบบไวแสนไว เพราะถ้าหากว่าไม่รีบทำเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะคะ ในเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มีอีเวนต์มวยปล้ำในหลายๆสมาคมถาโถมเข้ามาให้ได้ดูกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเพราะงั้นเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปตามลำดับเลยก็แล้วกันนะคะ โดยเราจะเริ่มกันที่ศึก Clash at the Castle 2022 กันก่อนเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่านี่เป็นศึกใหญ่แรกของสมาคม WWE ภายใต้การควบคุมดูแลของ Triple H ที่ทำให้เรากลับมามีความรู้สึกสนใจกับความเป็นไปของลีกมวยปล้ำหญิงในสมาคม WWE แล้วก็อยากที่จะกลับมาดูศึกใหญ่ของสมาคม WWE อีกครั้งในรอบกี่เดือนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้นับค่ะแต่ที่รู้ๆเลยเนี่ยคือมันเป็นเวลาที่มากพอสมควรเลยนั่นแหละ เราจะพูดแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้รีวิวในแต่ละแมตช์ของเราบอกเอาเองก็แล้วกัน ว่าเรารู้สึกคุ้มค่ากับการที่ตัดสินใจดูศึกนี้หรือเปล่า เอาล่ะค่ะสำหรับศึก Clash at the Castle ในครั้งนี้นะคะ ก็ถูกจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 3 กันยายน ปี 2022 นะคะ โดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนาม Principality Stadium เมืองคาร์ดิฟ ประเทศเวลส์ค่ะ และสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึก Clash at the Castle 2022 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 แมตช์ด้วยกันค่ะ ได้แก่นะคะ แมตช์แรกจะเป็นแมตช์แท็กทีมหญิง 6 คนนะคะ ระหว่างทีมของ Bianca Belair อาสึกะ แล้วก็ Alexa Bliss กับทีม Damage Control ของ Bayley Iyo Sky แล้วก็ Dakota Kai ค่ะส่วนแมตช์ที่ 2 นะคะ จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์หญิง SmackDown ค่ะ ระหว่าง Liv Morgan ซึ่งเป็นแชมป์นะคะ กับ Shayna Baszler ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แมตช์แรกอย่างแมตช์แท็กทีมหญิง 6 คนกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ ทีม Damage Control ของ Bayley อิโอสกายแล้วก็ดาโกต้าไคนะคะ สามารถเอาชนะทีมของ Bianca Belair อาสกะและอเล็กซาบลิสไปได้ค่ะ หลังจากที่ Bayley นะคะจับ Bianca Belair มาใส่ท่า Rose Plant ตามด้วยอิโอสกายกระโดดลงมาใส่ท่า Moonsault ทำให้ Bayley นะคะสามารถจับ Bianca Belair กดจนนับถึง 3 ไปได้ค่ะทีม Damage Control ของ Bayley อิโอสกายแล้วก็ดาโกต้าไคนะคะ จึงได้กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราตั้งความคาดหวังกับแมตช์นี้เอาไว้สูงมากเลยนะ มันจะต้องออกมาเป็นแมตช์ที่สนุกอย่างแน่นอน เมื่อปลายตามองหน้าของนักมวยปล้ำหญิงคุณภาพระดับคับแก้วแต่ละคนที่เรียงรายอยู่บน match card แล้วเนี่ย มันไม่มีทางออกมาเป็นแมตช์ที่แย่อย่างแน่นอนค่ะ และใช่ค่ะ มันไม่ได้เป็นแมตช์ที่แย่ แต่มันก็ไม่ใช่แมตช์ที่ดีเหมือนกันนะคะ เราพบว่าตัวของเราเองเนี่ยไม่ได้สนุกไปกับแมตช์นี้เลยแม้แต่นิดเดียวอะค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเราก็สัมผัสได้จริงๆนั่นแหละ ถึงศักยภาพที่จะออกมาเป็นแมตช์ที่ดีของแมตช์นี้ได้ เพียงแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างเป็นอุปสรรคขัดขวางทำให้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแมตช์นี้มันก็ออกมามีสภาพอย่างที่เราท่านๆได้เห็นกันนี่แหละค่ะ เราเห็นถึงความพยายามที่จะยัดนู่นยัดนี่ใส่เข้ามาในแมตช์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ เพื่อให้มันกลายมาเป็นแมตช์สุดเจ๋ง แต่ก็นั่นแหละค่ะ อะไรบางอย่างที่มันเยอะเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีแมตช์นี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของปัญหาที่ว่าเลยนะคะ เพราะดูเหมือนว่านักมวยปล้ำหญิงหลายคนในแมตช์นี้เนี่ยจะลืมคิวลืมบทระหว่างแมตช์กันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของทีม Damage Control เพราะเราเนี่ยแอบได้ยิน Bayley คอยสั่งหรือว่าเตือนคิวปล้ำให้กับสมาชิกคนอื่นๆในทีมอยู่บ่อยๆอะค่ะและแน่นอนนะคะว่าด้วยข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันทำให้แมตช์นี้มีจังหวะจะโคนที่ไม่ต่อเนื่องลื่นไหลเอาซะเลย ปล้ำกันแบบยึกยัก ปล้ำกันแบบปกเปียก ปล้ำกันแบบนวยนาด แล้วก็ยังมีโมเมนตัมของแมตช์ที่ออกจะประหลาด เดี๋ยวช้า เดี๋ยวไว เดี๋ยวไป เดี๋ยวหยุด จะทำอะไรก็ทำได้ไม่สุดสักอย่างนะคะซึ่งสิ่งที่ทำออกมาได้ดีที่สุดของแมตช์นี้เนี่ยก็เห็นว่าจะมีอยู่เรื่องเดียวเลยนะคะ คือมันเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างจะยาวค่ะ จึงมีเวลามากเพียงพอให้นักมวยปล้ำหญิงแต่ละคนในแมตช์นี้เนี่ยได้เฉิดฉาย แต่มันก็เท่านั้นแหละค่ะ ในเมื่อเคมีมันไม่ได้ ความเข้ากันได้มันไม่เกิด ภาพรวมของมันก็เลยออกมาดูไม่ได้อยู่ดีนะคะมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะ น่าเสียดาย มากๆเลยแหละ เพราะเรารู้สึกว่าแมตช์นี้เนี่ยมันสามารถทำออกมาได้ดีกว่านี้ แต่มันดันทำออกมาได้แค่นี้เองอะ่ะ มันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดอยู่เหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าคุณภาพของแมตช์นี้จะทำออกมาได้ไม่ตรงใจของเรา แต่ว่าผลลัพธ์ของแมตช์นี้เนี่ยก็ออกมาตรงใจของเราค่ะ การเลือกให้ทีม Damage Control กลายเป็นผู้ชนะของแมตช์นี้เป็นอะไรที่ถูกที่ควรแล้วล่ะค่ะ ทั้งในแง่ของโมเมนตัมแล้วก็story นะคะ หลังจากที่อิโยกับดาโกต้าพ่ายแพ้ในรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์หาแชมป์แท็กทีมหญิง WWE แบบที่ไม่ควรจะเป็นไปแล้วเนี่ย ทีม Damage Control ก็ไม่ควรที่จะแพ้ในแมตช์นี้อีกเป็นอันขาดนะคะ เพื่อรักษาโมเมนตัมของทีมเอาไว้ค่ะ ถ้าหากว่าสมาคม WWE ยังคิดจะผลักดันทีมนี้ให้เป็นทีมที่ดีจริงๆเนี่ย ให้คนดูเชื่อว่าทีมนี้เป็นทีมที่ดีจริงๆเนี่ย ก็ไม่ควรให้คนดูมองว่าทีมนี้มันเป็นทีมตัวร้ายแบบกีกี้ พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย จากทีมที่ดูเหมือนว่าจะมีศักยภาพ มันจะได้กลายร่างไปเป็นทีมที่ท่าดีทีเหลวไปในทันทีนะคะ และการที่ทีม Damage Control สามารถเอาชนะทีมฝั่งตรงกันข้ามได้แบบใสสะอาด ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายสำหรับเรานะ ถึงแม้เราจะคิดว่าด้วยความที่ทีม Damage Control เนี่ยเขาเป็นทีมอธรรม เขาเป็น heel เพราะงั้นการเอาชนะไปได้ด้วยการโกงเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ดูเข้าท่ามากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ในเมื่อหลักใหญ่ใจความของมันเนี่ย คือการให้เบียงก้าที่โดน Bayley จับกดจนนับถึง 3 ได้ ถูกนำไปเป็นประเด็นในการต่อยอด story หลังจากนี้ต่อไปอยู่ดี ซึ่งเราคิดว่านี่เป็นการเปิดทางไปสู่การเจอกันอีกครั้งของเบียงก้ากับ Bayley เพื่อจบเรื่องราวที่เคยค้างคากันในตอนนู้นให้จบสิ้นกันได้แล้วแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 2.75 ดาวด้วยกันนะคะ แล้วเราก็มาต่อกันที่แมตช์นี้เลยดีกว่านะคะ กับแมตช์ชิงแชมป์หญิง SmackDown ระหว่าง Liv Morgan กับเชนาเบลสเลอร์ค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะลิฟ มอร์แกนสามารถเอาชนะเชนาเบลสเลอร์ไปได้นะคะ หลังจากที่ลิฟ มอร์แกนเนี่ยสามารถหลุดออกจากการจับล็อกด้วยท่าคิริฟุดะคลัชของเชนาเบลสเลอร์ได้นะคะลิฟ มอร์แกนเนี่ยก็จับเชนาเบลสเลอร์มาใส่ท่า Codebreaker ตามด้วยท่า Oblivion จนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้นะคะทำให้ลิฟ มอร์แกนเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์หญิง SmackDown ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะ อันนั้นน่ะเป็นแมตช์ที่ตั้งความคาดหวังเอาไว้ แต่ดันทำออกมาได้ไม่ตรงใจ แต่แมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่ไม่ได้ตั้งความคาดหวังอะไรไว้เลยนะคะ แต่ดันทำออกมาได้โดนใจซะอย่างนั้นนะคะ แปลกดีเหมือนกันนะคะ แต่ก็คงจะเข้าทำนองเดียวกันกับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนั่นแหละค่ะ ถ้าจะบอกว่านี่เป็นแมตช์ป้องกันแชมป์ที่ดีที่สุดของลิฟตั้งแต่ที่เธอได้เป็นแชมป์หญิง SmackDown มาเนี่ย ก็คงจะไม่ผิดนักนะคะ แม้ว่ามันจะเป็นแมตช์การปล้ำเพียงแค่ 10 นาที แต่มันก็ใช้ 10 นาทีที่มีอยู่ออกมาได้อย่างคุ้มค่าเลยล่ะค่ะ การปล้ำในแมตช์จัดว่าสนุกใช้ได้นะคะลิฟกับเชน่านับว่ามีเคมีที่เข้ากันได้อย่างน่าประหลาดค่ะ เราชอบที่ลิฟเนี่ยมีการงัดพวกท่า submission ออกมาใช้ ต่อกรกับเจ้าแม่แห่งการ submission อย่างเชน่านะคะ มันแสดงให้เห็นถึงความใจสู้ของเธอได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนดูเชียร์ลิฟมาโดยตลอดอย่างไม่ต้องสงสัยนะคะ ซึ่งมันก็ยังคงใช้ได้ผลอยู่กับแมตช์นี้ค่ะ การเล่าเรื่องในแมตช์เนี่ยก็จัดว่าดีนะคะ เรื่องแขนที่ยังเจ็บอยู่แล้วก็ยังไม่หายดีของลิฟตั้งแต่ครั้งที่ต้องเจอกับรอนด้าลากยาวมาจนถึงครั้งนี้ที่ต้องเจอกันกับเชน่านับว่าเป็นจุดอ่อนเด่นชัดของลิฟที่ยังคงไม่หายไปนะคะ และไอจุดอ่อนที่ว่านี้เนี่ยมันก็ได้เปิดช่องให้เชน่าได้ทำการทรมานทรกรรมแขนของลิฟอย่างรัวๆ เพื่อใช้มันเป็นทางลัดไปสู่ชัยชนะของเธอนะคะ ซึ่งเชน่าที่กระทืบแหลกกระทืบโหดแบบนี้เนี่ยเป็นเชน่าที่เราไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะคะ มันทำให้เรานึกถึงเชน่าในตอนที่อยู่ค่าย NXT นะคะ ซึ่งนั่นเนี่ยคือเชน่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เราดีใจนะคะที่ได้รู้ว่าเชน่าเวอร์ชันนั้นเนี่ยมันยังไม่ตายหายไปไหน แต่สิ่งที่เราชอบมากที่สุดในแมตช์นี้เนี่ยคงหนีไม่พ้นการได้เห็นลิฟเอาท่า armbar ของรอนด้าที่เป็นเพื่อนซี้ของเชน่ามาใช้กับตัวของเชน่าเองนี่แหละ การทำแบบนี้เนี่ยมันช่วยขับเน้นความเข้มข้นของแมตช์นี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และต่อให้แมตช์นี้เนี่ยมันเป็นแมตช์การเจอกันระหว่างลิฟกับเชน่าแต่ถามว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องกับรอนด้าเลยใช่ไหม มันก็คงไม่ใช่นะคะ เพราะเราคิดว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอนด้าก็ต้องกลับมาวนเวียนกับลิฟอีกแน่นอนนะคะ มันก็เลยต้องเล่าเรื่องราวแบบนี้นี่แหละค่ะ แต่เรายอมรับตามตรงเลยนะคะว่าเราแอบแปลกใจมากนะที่เห็นลิฟสามารถเอาชนะเชน่าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยชนะในการเจอกันครั้งแรกแบบนี้ แล้วก็ชนะกันแบบใสสะอาดอย่างนี้ด้วยนะคะ เอาเข้าจริงแล้วนะคะ ต่อให้เราจะเป็นคนที่เชียร์ให้เชน่าชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ได้เป็นแชมป์คนใหม่ไป เพราะว่าเชน่าเนี่ยก็เหนือกว่าลิฟในทุกด้าน จนเราคิดไม่ออกจริงๆนะคะว่าลิฟจะสามารถเอาชนะเชน่าไปได้ด้วยวิธีไหน เว้นเสียแต่ว่าจะใช้วิธีฉวยโอกาสรวบกดพลิกชนะไปได้เหมือนที่ผ่านมา ซึ่งมันไม่ดีกับโมเมนตัมของเธออยู่แล้วนะคะ เพราะงั้นสู้เสียแชมป์ให้เชน่าไปเลย น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแฮะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ใจจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ลิฟเสียแชมป์จริงๆนั่นแหละ เราไม่อยากเห็นลิฟเป็นแชมป์แบบประเดี่ยวประดาวไร้ความหมายแล้วก็ไม่น่าจดจำนะคะ แบบที่พอเสียแชมป์ไปแล้วโมเมนตัมก็เสียไปเลย แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสกลับมาแตะแชมป์อีก เราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งการที่ให้ลิฟสามารถเอาชนะเชน่าในแมตช์ที่สมน้ำสมเนื้อแบบนี้เนี่ย มันก็ช่วยในเรื่องของโมเมนตัมในฐานะแชมป์ของลิฟให้ดูดีขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น และเราคิดว่ามันก็เป็นผลดีกับการเจอผู้ท้าชิงคนถัดไปของลิฟอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันก็ทำให้ตัวของลิฟเนี่ยดูเป็นแชมป์ที่มีความน่าเชื่อถือขึ้นน่ะ ไม่ได้ดูเป็นแชมป์ที่อ่อนแออะไรขนาดนั้น ไม่ได้เป็นแชมป์ที่พึ่งแต่โชคอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของลิฟแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 3.25 ดาวด้วยกันนะคะ โดยรวมแล้วนะคะสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึก Clash at the Castle 2022 ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะพลิกผันไปจากที่เราได้คาดการเอาไว้ทั้งหมดนะคะ ไอแมตช์ที่คาดหวังว่ามันจะเป็นแมตช์ที่ดีได้ ดันออกมาเป็นแมตช์ที่ไม่ได้ดี แต่ผลลัพธ์ก็ยังถูกใจเราอยู่นะ ส่วนไอแมตช์ที่เราแทบจะไม่ได้ตั้งความคาดหวังกับมันเอาไว้เลย ดันออกมาเป็นแมตช์ที่ถูกใจกว่าที่คิด แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ผลลัพธ์ของมันก็ออกมาเกินคาดเหมือนกันค่ะ แต่ยังไงซะโดยภาพรวมแล้วนะคะ เราถือว่ามันโอเคค่ะ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ แต่เราก็ยอมรับมันได้ อย่างน้อยก็ไม่รู้สึกเสียดายกับการที่ต้องถางตาดูจนถึงตีสามตีสี่ก็แล้วกันนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าไม่นับคู่เอกของศึกนี้นะคะ ที่เราบอกได้เลยว่า แมตช์มันก็ดีจริงๆนั่นแหละ แต่ผลลัพธ์เนี่ยทำออกมาได้จับใจมากเลยนะคะ ถ้าใครที่ได้ดูจนจบเหมือนเราก็น่าจะเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณเหล่าสมาชิกทั้งหลายนะคะ คนที่ได้กดสมัคร Membership ของช่อง YouTube เราเข้ามาทั้งในระดับแมวป่าแล้วก็ในระดับแมวบ้านเลยนะคะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนกับรายการ Wrestling Mode รวมไปถึงรายการอื่นๆ ในเครือของช่อง The Catbian เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สามารถติดตามรับชมและรับฟังรายการ Wrestling Mode นะคะ ได้ทางช่อง YouTube The Catbian แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode นะคะ ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ โดยการโดเนทค่ะ ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคาร แล้วก็ทาง True Money Wallet ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ